จริงๆแล้ววันนี้ผมตั้งใจจะไม่ลงคลิปด้วยนะคุณผู้ชม ช่วงนี้รู้สึกเบื่อๆเซ็งๆกับ Free Fire ยังไงก็ไม่รู้ ช่วงสิ้นปีทั้งทีแต่ว่าของใหม่เข้ามาแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้มีความสวยเลยนะครับ คือเห็นแล้วแบบรู้สึกไม่อยากสุ่มไม่อยากซื้อเลย แต่ถ้าผมไม่ลงคลิป ก็คิดว่าคงมีคนรอดูอยู่แหละ ใช่ไหมคงมีบางคนรอดูอยู่แหละนะครับ ก็ไม่อยากจะให้รอนานก็จัดกันซะหน่อย คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุ่มคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ หลังจากจบคลิปนี้เราก็จะไม่เจอกันอีกสักพักหนึ่งเลย กลับมาอีกทีก็น่าจะเป็นปีหน้าเลยนะฮะ ก็เสียใจอยู่นะครับที่จะไม่ได้เจอคุณผู้ชมแบบข้ามปีแบบนี้นะครับ ยังไงก็หาอะไรดูไปก่อนละกันนะ กลับมาเจอกันอีกทีก็ปีหน้านะครับ 2021 ปีหน้าเขาเรียกว่าปีอะไร ปีนักษัตรอะไร ไม่ได้ดูปฏิทินเลยนะเนี่ย ทุกวันนี้จะนอนยังแทบไม่มีเวลาเลยเนี่ย แล้วตู้นี้เมื่อไหร่จะออกครับเนี่ย กดรัวขนาดนี้ยังไม่มาอีกเหรอ มาหน่อยเฮ้อะ สิ้นปีทั้งที โอ้โห เลขลัคกี้ตันเหมือนเดิม ชุดอะไรครับเนี่ย เซ็ตพิงค์เจเนอเรล เป็นชุดต่อเนื่องจากชุดผู้ชายคราวที่แล้วนะครับ และดูไม่ค่อยมีความสวยเลยนะครับ มีทุกอย่างยกเว้นความสวย แล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะ Victor Dance ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา เปิดขาย 399 เฮ้ย รอบนี้ทำไมเปิดขายเฉยเลยอะ GM ปกติต้องเอาไปเข้าตู้สุ่มไม่ใช่เหรอ สุ่มมันทุกอย่างตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบ ผมนี่อย่างชอบเลยกดซื้อได้เลยเนี่ย ต้องรีบซื้อนะ คุณผู้ชมนานๆจะมาทีนึง ปกตินี่สุ่มตลอด แล้วนี่อะไรเนี่ยข้อเสนอชุดพิเศษ 2 ใบ 78 เพชร ลบ 35% อ่ะ จัดซะหน่อยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกเพชรเหลือ ไปเติมเพชรมาเพชรเหลือ เหลืออยู่10,000 เพชร <laughs> วิกเตอร์แดน ชิล ชนะมันก็แค่เรื่องธรรมดา ไม่ต้องมาทักเธอเธอจะหายไป ตัวฉันแทบหยุดหายใจ ไม่ได้บอกว่ารักคำพูดมันชัดมันเจนทุกอย่าง อีนางคนเลวอีนางคนหลายใจ วันนี้ก็วันสุดท้ายของปีพุทธศักราช 2563 แล้วนะครับ หรือถ้าปีคริสต์ศักราชเนี่ยเขาก็เรียกว่าปี 2020 นะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ก็จะปีใหม่กันแล้วนะคุณผู้ชม ใครคิดจะไปเที่ยวไหนไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนนี่ก็ไม่แนะนำนะครับ แนะนำว่าอยู่บ้านเขาน์ดาวน์ในเกมดีที่สุดนะ ตอนนี้โรคกำลังระบาดเลยนะครับ โรคไม่แพงนะ โรคระบาด โรคโควิด เฮ้ย จึ๊บปุ๊บ ปึ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮันน่า จะต่อยพี่เหรือจะน้อง กินกระสุนไปก่อนนะ วันนี้ก็อยู่กันในโหมดแรงนะครับ เรามารีวิวชุดในโหมดแรงส่งท้ายปี ไปเกิดใหม่ก่อนละกัน นายควรจะมา2คนนะ เพราะว่านี่มันเป็นโหมดดูโอ แต่ว่าเขามาคนเดียว เพื่อนเจ้าซีเฮดหยัง ไม่มาช่วยกันเลย นี่คือข้อเสียของการที่ไม่ยอมลง2คน นั่นไง ลาก่อยเพื่อน ไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ ช่วงนี้ก็โรคระบาดจริงนะคุณผู้ชม ตอนนี้โควิดมันลามไปหลายจังหวัดแล้วนะครับ น่ากลัวมากเลย ยิ่งต่างประเทศเนี่ยได้ข่าวว่าโควิดเนี่ยมันกลายพันธุ์แล้วด้วยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันกลายเป็นสายพันธุ์ไหนเหมือนกัน อาจจะกลายเป็นสายพันธุ์ซอมบี้ก็ได้นะครับ แบบใครติดเข้าไปแล้วเป็นซอมบี้เฮ่เฮ่อย่างนี้เลยอ่ะ วิ่งมาเป็นฝูงเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวหาซื้อไม้เบสบอลเอาไว้ป้องกันตัวด้วยนะครับ นี่ผมดูหนังมากไปป่ะครับเนี่ย รู้สึกจะเริ่มหลอน หลอนหลอนหมอนหาย ทางที่ดีก็อยู่บ้านดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้ออกข้างนอกเท่าที่จำเป็น เฮ้ย ตัวไร ขึ้นไปทำไม เขาบอกให้อยู่บ้านไม่ใช่ให้อยู่บนหลังคาบ้าน ขึ้นไปทำพรือ เฮ้ย อ๋อ เขายิงไอตัวในเมืองอยู่ เขายิงกับคนในเมืองอยู่ไง แล้วผมวิ่งมาเจอหลอยล่วงเลย จังหวะไม่ดีเลยนะนายเนี่ย จริงๆอยู่ในบ้านเนี่ยจะปลอดภัยกว่าอยู่บนหลังคาบ้านนะครับ หมายถึงในชีวิตจริงนะ ชีวิตจริงคงไม่มีใครขึ้นมาหลังคาบ้านหรอก ช่างปูกระเบื้องหรือเปล่า <laughs> ขึ้นมาบนหลังคาบ้าน ชีวิตจริงก็คงอยู่ในบ้านกันอยู่แล้วแหละนะ ใครก็จะมาปีนหลังคาบ้านเล่น ผมก็พูดไปเรื่อย แล้วตัวเมื่อกี้ที่ยิงอยู่ไหนครับเนี่ย มีเสียงนี่ ยิงไก่ตาย โทษทีนะ หัวแตก <laughs> ยิงไก่ตาย ยิงไก่ตายหรือเปล่า นายลืมเติมไม้เอกนะ เอาบัตรเปลี่ยนชื่อไหม เดี๋ยวซื้อให้ เอาป่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นยิงไก่ตาย จะได้มีความหมายหน่อย อีนางคนเลว อีนางคนร้ายใจ สะสมผัวไปขายไข่ ผู้ใดเขามาวิ่งกลางทุ่งอยู่ฐานสลิง ฮั่นแน่กลางมุ้งด้วย เหมือนจะยิงกับใครอยู่หรือเปล่า ทำไมหันปืนไปทางนู้น นายพลาดแล้วแหละวัยรุ่น นายน่าจะไม่รู้ว่าเรากำลังเดินทางมาหานาย ติดหัวนั่นน่ะ จะตายนั่นน่ะ วันนี้โดนก็มีคุณผู้ชม รักคืออะไร ตับไตไส้พุง หรือรักกางเกงที่นุ่ง ก็ดูสวยดี รักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์ ว้าวนี่ SVD เอามานี่เลย มีซองควงด้วย ซองควงทะลวงไส้ มันมาแล้ว คุณผู้ชมเสียงมันมาแล้ว สองคนเมื่อกี้ มันมาแล้ว มันเข้าบ้านมาแล้ว มาแล้ว ใจเย็นๆนะครับน้องๆ ใจเย็นนะครับน้อง หิวเหรอเราอ่ะ หิวกินข้าวอะห้าวกินลูกปืน <laughs> ใจหายหมดเลยเนี่ยนึกว่าจะโดนชาร์จบ้านซะแล้ว ดีนะหลบเหลี่ยมทัน วันนี้อยู่ใน rank duo นะครับ ช่วงนี้ re-rank มันก็จะตึงๆหน่อย ลงทีม4ยังไม่ค่อยไหว มันตึงมากเลยต้นซีซั่นเนี่ย เดี๋ยวรอให้พวกมหาเทพเขาขึ้น rank สูงๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัดในทีม4นะครับ ช่วงนี้เขาแข่งกันดันแดงดันแกนอยู่ หลายคนถามพี่ทำไมพี่ไม่ขึ้นแกนสักที คือต้องบอกว่าแรงแกนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครๆก็ขึ้นได้นะครับ คือขึ้นวันแรกก็ขึ้นได้ แต่การที่จะรักษาแต้มให้มันอยู่อย่างนั้นจนจบซีซั่นเนี่ยมันยากนะครับ นอกจากจะเล่นเก่งแล้วก็ต้องมีวินัยในการเล่นด้วย คือไปนอนปุ๊บเนี่ยตื่นมาก็ต้องเข้าเกมแล้ว ต้องทำอยู่อย่างนั้นวนไปจนจบเดือนจบซีซั่นนะครับ ซึ่งสำหรับผมมันไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น เอาเวลาไปทำงานอย่างอื่นดีกว่านะ แต้มแกรนมันกินไม่ได้นะครับ แต่มันเท่ แต่ถ้าทำงานเอาเงินมาเนี่ย เอาเงินไปซื้อของกินได้ <laughs> และใครเขามาหย่อน AirDrop ลงหลังคาบ้านครับเนี่ย มันช่างเป็นประติมากรรมชั้นสูงซะเหลือเกิน คือนึกภาพนะ ไอคนขับเครื่องบินน่ะ มันหย่อน AirDrop ลงมาฟู แล้วมันต้องเล็งยังไงให้มันอยู่บนหลังคาบ้านแบบนี้คุณผู้ชม คือมันไม่ใช่ใครๆก็ทำได้นะ มันต้องเป็นแบบมีฝีมือระดับ ศิลปินชั้นสูงจริงๆอ่ะ ถึงจะหย่อนได้ เฮ้ย อีหยังวะ วันหลังจะโดดลงทางนี้นะ ลงมานี่ที่ตายแท้ๆเลยเนี่ย เมื่อกี้ถ้าวิ่งลงปกติก็รอดแล้วนะเรา แรงลดไหมน่ะ น่าจะไม่ลดหรอก น่าจะบวกอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่7คนนะครับ ส่วนในคนขับบอลลูนเนี่ย ก็มีฝีมือพอๆกับคนขับเครื่องบินหย่อน airdrop เลยนะคุณผู้ชม สังเกตว่าเขาจะหย่อนลงที่เดิมตลอด ไม่รู้มันขับยังไงเล็งยังไง มันหย่อนได้ตรงเป๊ะทุกรอบ ไม่คิดจะไปหย่อนที่อื่นบ้างเลยใช่ไหมเฮ้ย ล้มหนึ่ง กลางมุ้งเหรอ กลางมุ้งเหรอ เฮ้ย FAIL FAIL อ่านว่า fail ใช่ไหม ผมก็พอได้อยู่นะ ภาษาอังกฤษเนี่ย พอได้นิดหน่อย เนี่ยดูดิ หย่อนของลงที่เดิมตลอด ช่างเป็นคนที่แบบมีฝีมือแล้วก็มีระเบียบวินัยมากๆเลย สามารถหย่อนลงจุดได้อย่างแม่นยำ หย่อนลงแต่จุดเดิมๆ แต่ว่าไอ้คนขับเครื่องบินเนี่ย ไอ้เนี่ยหย่อนมั่ว มันหย่อนลงหลังคาบ้านนะคุณผู้ชม ลองนึกภาพนะ ถ้าเราเป็นนักบินอะแล้วเราต้องหย่อน airdrop ลงมาให้คนเก็บอะเราจะหย่อนลงบนหลังคาบ้านไหม เราก็คงต้องไปหย่อนลงที่โล่งๆแหละใช่ไหม ถ้ามีคนอยู่ในบ้านทำไงอะหัวแตกนะ สำหรับชุดใหม่ไดมอนด์ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วก็ไม่อยากสุ่มด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าไอ้ตู้นี้ผมสุ่มทีไรมันเล่นจนผมเลข lucky ตันตลอด ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ผมเห็นข้างหน้าแล้วคนหนึ่ง สองคนสุดท้ายขอโทษครับพี่ ผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่เลยพี่ยิงผมทำไมครับ อุ๊ย ยิงผมทำไมครับ ยิงผมทำไมครับ หัวแตกก็พี่น้อง ต้องทำเสียงแบบนาโชเล่ หัวแตก
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss.
So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo.
I'm taking